สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา หกห้า ตัวเด่นก็คือ สาม กับ เก้า ตัวรองก็คือ สี่ กับ ห้า เนาะ เพราะว่ามันสามจะสามกับสี่นะนี่นะ สามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์ห้าสาม สามเก้าเจ็ด สี่หนึ่งสาม สาม สามสามหนึ่ง หนึ่งสามเก้า ห้าหนึ่งสาม สามเจ็ดหนึ่ง เนาะ นิเคอิบาย เด่นสองกับแปด ตัวกันตัวรองก็คือหกกับเก้า สองก็คือสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองห้า สองหก สองแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด เก้าก็เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า สามตัวก็หกหกสอง สองสองแปด หกหนึ่งสอง ศูนย์ห้าหก ห้าเก้าเก้า หกแปดสี่ หนึ่งสองสอง ห้าหกหก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ